สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับผมวันนี้เราจะพามาแก้ปัญหา คันเร่งครับผมของ scoopy i คันนี้ก็มีอาการติดๆขัดๆนะครับ บางครั้งก็คล่องบางครั้งก็ คันเร่งค้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในว่ามันมีอะไรอยู่ตรงนี้นะครับผม ทำไมมันถึงติดๆขัดๆนะครับผม เดี๋ยวเรามาถอดดูกันนะครับ ครับก่อนอื่นก็ต้องถอดตัวปั๊มเบรกออกก่อนนะครับ เพราะว่า น็อตมันจะขวางตัวนี้นะครับผม น็อตหัวแฉกจะขวางปั๊มนะครับ น็อตประกับนะครับ ส่วนมากจะเป็นพวกคราบจระบีเก่าหรือว่าแมลงไปทำรังนะครับ อยู่ตรงบริเวณ ในประกับเร่งนะครับ ไม่รู้มันเข้าไปได้ยังไงนะครับผม บางครั้งก็เป็นคราบจระบีเก่านะครับ จระบีที่มัน แห้งนะครับ แห้งแล้วก็แข็งตัวนะครับผม น่าจะเป็นคราบจระบีนะครับ ที่มันไปทำให้สายคันเร่งมันติดค้างๆนะครับ ก็ให้เราขูดพวกคราบ จระบีที่เป็นแข็งตัวนะครับออก ตอนเขาประกอบมาจากโรงงานเขาจะอัดจระบีนะครับผม ก็เวลาผ่านเนิ่นนานไปหลายสิบปีมันก็แข็งตัวนะครับ ทำให้คันเร่งเรามัน บิดไม่ค่อยสะดวกนะครับผม ครับถ้าเรา ขูดจระบีออกแล้วเราก็มาใส่น้ำมันหล่อลื่นเล็กน้อยนะครับ ก็หยอดน้ำมันตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ประกอบเข้าที่นะครับผม ก็ถ้าคันเร่งบิดไม่นิ่มมือ บิดฝืดบิด ไม่คล่องก็รถเราก็ ขี่ไม่ค่อยสะดวกนะครับผมขี่ไม่ดีนะครับ ถ้าคันเร่งคล่องก็ ขี่สบาย ครับเดี๋ยวเรามาสตาร์ทลองเครื่องกันนะครับ พลาดเด้อ ว่าขยันก็จะมีเงิน ก็เรียบร้อยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ